มณฑลพิธีอันสมบูรณ์ผลผลให้แก่ลูกแก่หลานเมื่อขึ้นมาอยู่แล้วขอให้ลูกหลานทำมาค้าขายร่ำรวยร่ำรวยเฮ็ดได้เพียงตีนไก่คือเพียงตาการได้เพียงขาให้เย็นมือสุดแขนสวมหัวเย็นคือยินน้องอาเลี้ยงฟ้าเลี้ยงลุ่งเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องพุรยนาสันตรมหาลาโภอุตรยนาสันตมาทินาการสิยนาพุตยนะอายนาคตามติเตกมติอันตรสุยนาพุตยนาคติอัตนกรสุยนา ภาวนาพุทธมารสตยนาพุติอนากรสียนาภูสิยนาครายนาภูอาราสตยนาคารสีตยนาอะอยู่หลังบ้านผู้ขาเส้นมาอยู่ทางหน้าบ้านเด้อบัดนี้เด้อ อาอยู่หลังบ้านมันเหม็นขี้เหม็นเงี้ยวเหม็นอันนั้นลูกเต่าเราหลาน อ่าอยู่ทางหลังบ้านนั่นน่ะ อ่าให้ขึ้นมาอยู่ทางหน้าบ้านเด้อบัดนี้เด้อ
บ้านเลขที่หกสิบแปดครับ
อาให้คุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานเด้อบัดนี้เด้อ
ตัวนี้อันนี้
เรือผ้าเก่า เรือผ้าเก่า
ครับตัวนี้เป็นเลขรถตู้ของผู้นาครับรถตู้ของบ้านเฮาครับ
อ่า
แปดหก บ้านเลขที่หกสิบแปด
บ้านเลขที่เพิ่นหกสิบแปดนะคะพี่น้องปองปายบ้านเลขที่หกสิบแปดนะคะ
อ่ะสูปะ
แปดเก้ามันอันเท่ากับเอา
พยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังอุทกังวลัง
หกแปดนะคะพี่น้องเด้อบ้านเลขที่เพิ่นหกแปดค่ะพี่น้องกับใกล้เคียงเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะหกแปดนะคะบ้านเลขที่เจ้าภาพค่ะ
อัตตปฏิกปฏิกปฏิ กป ฏิกปฏิ กปฏิกปฏิกปฏิ
แปดที่ได้พี่น้องเด้อเป็นเลขที่เรือเก่าของผู้นาเขาอยู่เก่าแปด เลขผู้นาคนไหนมาหกแปดเก้า อ่าเลขผู้นาให้หกแปดเก้าถ้าตัวล่างเป็นหก
อ่าแปลพอสิบอกบอกให้เจ้า
ผู้นาเพิ่นสิอ่านขึ้นเป็นหกแปดเก้าเป็นเขากับเลขผู้นาครับ ครับก็เป็นเขาสามตัว
ค่ะเดี๋ยวแอด
โอ้ทูบวันนี้เป็นทูบอธิษฐานที่แม่เพิ่นไปนอนอยู่ล้านท่านเนาะ เออ แล้วพ่อคนพ่อให้ตัวนั้นเพิ่นให้ตัวนี้ที
ไปซ่องนะพี่น้องนะ
ได้ตัวใดล่ะบัดนี้ ฮะ
เก้าแปด
รถตู้ล่าง
เก้าแปดเหลือรุ่นตัวสุดท้าย
ขอให้มาหกบ่ปู
อ่าขอมาตัวแรกก็ได้แล้วแต่มาแล้วเก้าแปดนะ
แต่ว่าหัวน้อยๆจังสี่สิเป็นหัวทั้งแปด
อืม
หลายอยู่นะคะพี่น้องตอนนี้
เอาเอาให้แอดมินทั้งหลายพักกันไทยสักกันปูนาสิทำพิธีตอนสุดท้าย อ่าตอนนี้คือแล้วละละรออย่างเดียวคือรอถูกแล้วก็ทำพิธีตอนสุดท้าย อ่าเอารุ่นให้เอาให้รุ่นให้รุ่นช่วยกันเอารุ่นสักกัน
เขาหมคนเพาะ ค่ะให้ช่องน้อยๆท้ายน้ำเลยนะคะด้วยเนี่ย
ครับสุดท้ายสงสัยสิเป็นแปด
น้อยๆเข้ามา
ให้
สงสัยเป็นเก้าแปดแปดครับ
ค่ะให้ช่องน้อยๆท้ายน้ำนะ
เพราะว่าหัวมาเป็นหัวแปดแล้ว
กลมมาแล้วมันมาพอ
แปดแปดก็เป็นรถตู้ที่มามื้อนี้คือกันเด้อ
แปด สละ
เป็นอยากโชคอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
รุ่นอยู่ทั้งนอกกับฮู้จักตัวเลขดอกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
ครับ อ่าเป็นอยากโชคอยู่
เอฟ ซี ของเจตูที่แน่ๆก็คือมาแล้วก็คือเก้าแปดนะจ๊ะแปดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องแม่นบ่
อ่าเป็นเก้าแปดแปดครับ ครับเก้าแปดแปดบ้านเลขที่หกสิบแปดหมู่สี่
เพราะว่า
ครับเป็นบ้านเลขที่ของ
กับหกก็เหมือนกัน
ทางเจ้าภาพเป็นหกแปด
แปดแปดเก้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วแปดแปดเก้า
ค่ะ เก้า
หกแปดเด้อ
ก็เหมือนกัน
ครับ
แปดเก้าแปด
ฟังแปดแปดนั่น มันก็เป็นแปดสองได้
แน่ เป็นแปดสองได้ปูมั่นใจแปด
เออ เตะเขาโคเจ้าของก็ได้นี่
แปดสองตัวเป็นแปดแปด
ปูมั่นใจแปดสองคักเด้อพี่น้องเด้อค่ะแปด
แปดแปดจะเป็นแปดสองตัวเลยแปด
เออ
สอง
สองเลย ครับอันนี้ก็คือฝาก
แปดจริงๆด้วยด้วยแปดแปด
ผู้ชมทางบ้านเด้อ ครับ
แปดแปด
อ่าบ่ต้องเอาหลายตัวดอกเอาแค่แปดเก้าเก้าแปดแปดสองสองแปดจบข่าว
แปดแปดเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็เก้าแปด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 เก้า
ในการ
เออจบข่าว
ค่ะพี่น้องงาม ค่ะเอาค่ะงามงามงามพี่น้องงามค่ะ
บ้าน
อ่าถูก
บ้าน
ค่ะ
ต้อง
เลขที่หกสิบแปดหมู่สี่
ถูกจบข่าวนี่สำนัก
เชียงไทย อ่าเป็นได้ผู้เชียงไทยมาไปอธิษฐานกับปู่อายตนะอยู่อยู่ร้านถ้ำปูนา
เออ แต่พอเป็นน้ำกองปูถิ่มไปโลด
อ่าได้เก้าแปดแปด
แม่ส้ม
ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยเดี๋ยวเอาของ เอฟ ซี ปูไปเบิ่งเลขก่อน
โอ
โชคหมานเด้อ้จ้าเด้อ
อาเลขนี่เจ้าของบ้านเพิ่นไปอานอนอธิษฐานอยู่
ค่ะพี่น้อง
ทำปูอายตนะเฮาอาอยู่ลานถ้ำปูนา
มาบอกเลย ถ้านั่นกับแปดแปด
โอ้ มันท่านได้ลงตัวนี้
แปดแปดเก้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอฟ
อ้อมือบ่มือนมาหยุมให้ดูนี่มันบ่
ซีแปดแปดเก้าเด้อจ้าเด้อ
ปรับหน้าจอไปยังเวลาขยาย
เลขทูปเพิ่นเจ้าของบ้านเพิ่นไปอธิษฐานจิตอยู่น้ำปูอายตนะแล้วเพิ่นเอามาจุดมือนี่เนาะค่ะเนาะ
เอ้า ให้หยุมบ่ได้ให้ตำกล้องได้ไป โอเคแล้วบ่เออ
อืม
อันแรกเพิ่นว่าให้
ค่ะพี่น้องป้องไปเด้อค่ะธูปเสียงทาย
อ่ะ
ตัวนี้มัน
เก้าแปดแปด
เอาทายให้เรียบร้อยกันผู้นาคสิทำพิธีต่อ
หกแปดค่ะ
ก็ลืมของไม่ร้อย
อ่ะสู้เอาไปเจ้า
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไอ้มันได้ยินบนเพราะว่าตู้เครื่องเสียง
เออ
โอ้ย
เลขธูปเก้าแปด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 เก้าเด้อค่ะบ้านเลขที่
เออ อ่ะเสร็จแล้วเนาะบัดนี้ผู้นาคสิอ่านองค์การต่อไปกับสุดท้ายเด้อ
หกแปดเด้อค่ะ เก้ากับหกก็เลขเดียวกันเด้อค่ะ
ค่ะ
เออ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 
เอา
จังใดสิซื้อได้ล่ะพี่น้อง
ค่ะ ปูแปดเก้าขอให้ออกสาธุให้ออกรถค่ะให้ออกรถพี่น้องค่ะ
ครับนี่คือ ตัวเลข
พี่น้องสิได้เฮงๆเนาะค่ะสำหรับเลขล่างสองแปดเด้อพี่น้องเด้อปูมักคักค่ะพี่น้อง
ตัวเลขเสียงไทยเก้าแปดแปด บ้านเลขที่หกสิบแปดครับ
หน้าปูอายตนะ
ตัวนี้สำคัญอยู่เด้อพี่น้องท่านผู้ชมทั้งบ้านครับ อ่าสำคัญอยู่
เราจุดที่แรกเราบ่ได้จุด
อ่าเป็นทะเบียนรถตู้ทั้งสองคันนะครับ
ตัวนี้
ค่ะ
กับเลขของผู้นาคอยู่อ่า
เนาะค่ะเนาะ
หกแปดก็เป็น
ด้านถ้ำ อ่าของผู้นาค
เลขทะเบียนรถตู้แล้วค่ะของ
หก
บ้านเฮาเก้าสี่ก็คือกันนะคะ
แปดสองตัวเป็นแปดสองเลยเป็นแปดแปดได้เด้อท่านผู้ชมทั้งบ้านครับ
เลยมาได้ตัวเดียวกันกับของปูนาคปล่อยออกไปปูนาคปล่อยออกไปหกแปดเก้าเนาะจ้ะเนาะ
อ่ะต่อไปข้าพุทธเจ้าเมื่ออัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ปูญาตาแง่ขึ้นศาลตลอดถึง อานิมาให้สถิตสถานที่แห่งนี้แล้ว วันพิตวาพระชัยยะมังคระคุตามเหติมหาสิทธิวาจาข้าพระเจ้าขอเชิญองค์เทพยาผู้ตนรักษาเขตพระธรณีสาร อันท่านเจ้าภาพไปทำพิธีตั้งศาลปู่ย่าตายายแล้วอัญเชิญมาปกปักรักษาในบ้านและสถานที่แห่งนี้องค์เทพพยดาทั้งหลายที่เสด็จมาณสถานที่แห่งนี้และบ้านแห่งนี้สัพพะเคหวัฏฐาเคหสถานโดยท่านเจ้าของบ้านคือนางสุเทียนใจคงอาจตั้งพักดีพีกรรมถวายกิยาสังเวยตั้งตามเฉลยวันทาน้อมพร้อมสุคนธาหอมเพื่อชัยยะสวัสดีแห่งเจ้ากรุงศรีพีประทานมาขอเทพภูมินาที่อาปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้จงกำจัดเสนียดจันไรผีภูตและผีพายเปรตและอสุรกาย มนุษย์สัตว์ร้ายต่างๆพร้อมทั้งอมนุษย์กาขากลกินีทั้งผลพฤกษานานาชาติต้นไม้อันเป็นเสนียดจันไรแรงอุบาทพยาบาทซึ่งจะทำให้เกิดความพินาศในพื้นที่แห่งนี้อันมีรูปนามอันค้าท่ากิยาภัยซึ่งรู้กันอยู่ในพื้นภายภาคภูมิภาคว่า จงกำจัดขับไล่ออกไปให้ไกลจงพ้นจากเขตนี้ราชภัยอัคคีภัยโจรภัยอุทกภัยอุบัติเหตุโรคร้ายต่างๆทั้งหลายต่างๆนานาอันมีอบาทาอนุบาตขอเดชะพระภูมิเจ้าที่ปู่ย่าตายายจงกำจัดเสียให้เด็ดขาดอย่าให้มีในเขตพระธรณีสารแห่งนี้และเวรกรรมเก่าก่อนขอพระภูมิเจ้าที่จงกำจัดด้วยพระพรชัยแห่งเจ้ากรุงศรีพีและพระภูมิเจ้าที่จงรักษาณสถานที่แห่งนี้ขอให้ นางสุเทียนใจคง ซึ่งเป็นมารดาและนางวราพรใจคงนายศิวนนท์อาศิริภักดิ์ นายนิติกรใจคงเด็กชายพงศิริสิริภักดิ์ตลอดถึงบ้านเลขที่หกสิบแปดทับสี่บ้านโคกองตำบลอินแปงอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครและบุตรบุตรหลานอาสกลพาหนะต่างๆจงอยู่ด้วยความสุขเกษมสำราญทุกอริยบททุกเมื่อเทินสา
สาธุสาธุเด้อพี่น้องสาธุเด้อสาธุ
ธุ สาธุ สา ธุสาธุเดือนสามเพ็งวันพุทธมุตตโจพระเจ้าเกิดมาอยู่ในร่มโพสีบิดาสั่งไว้ใครจะทำอะไรประกาศบทที่ที่จะมีอายุยืนยาวถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดปีไม่จะมีคนเอาเงินมากองถึงจะมีคนเอาทองมาให้อมพระพุทโธอมพระธรรมโมอมพระสังโฆอมพุทโธหลีกธรรมโมหลีกสังโฆหลีกอมพุทโธแก้วธรรมโมแก้วสังโฆแก้วอมพุทโธคงธรรมโมคงสังโฆคงมัตตวาปัตตวามิตวาพุทธังกันตังธัมมังกันตังสังตังพุทธังปยุตราเมธัมมังปยุตราเมสังฆังปยุตราเมสาธุเดพญาอินพญาพรหมพญายมกันทั้งสี่คอยวันปันโกคอยนบปันเกียรติตัวเหยียดปันงูคอยปันแก้วสัพเพสัตตาอะระหตุปะอรังสมาสัมโทนะโมพุทธายะพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังล้อมธัมมังล้อมสังฆังล้อมนะปัตติโยหตุสาธุสาธุสา
สาธุสาธ
ธุสาธุ
ุ อ่ายกมือใส่หัวเอาแล้วเด้อพี่น้องป้องไปค่ะสามตัวตรงๆยกมือใส่หัวเอาแล้วเด้อพี่น้องค่ะ
เอาว่านมันก็ปล่อยว่านไปหากินเขากินน้ำกันแต่ก่อนเพื่อล่อให้ทูบเบิดเนาะ
เอาบัตรที่นี่ก็ได้ ลงแล้วเนาะค่ะเนาะ
อ่าแล้ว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 แม่แล้วแล้วเอากูจะไปเจิมป้ายให้ก่อน
ลงหัน
กล้องข่อยมันคือเป็นจัง
อย่าลืมนะจ๊ะ
พี่น้องทางบ้าน
แปดแปดเก้า
อยู่นี่
ได้
แปดแปดเก้าเด้อจ้ะเด้อสำหรับตัวเลข
ธูป อีกอันหนึ่ง คือ อย่างเอ็ด
งามหลายงามหลาย
อีกอันหนึงเพิ่นบ่ให้ค่ะ พี่น้องป้องไปอีกอันหนึงคุณแม่เพิ่นได้เฮ็ดแตกไปเลยค่ะ
ตัวเลขเด้อบ้านเลขที่หกสิบแปด
พี่น้องบ่มีเลข แต่ว่าเลขตัวนี้ก็คือว่าตรงกันกับเลขปู่นาคเฮาคือเก่าเนาะค่ะเก้าแปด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 เก้าเด้อค่ะ
บ้านเลขที่หกสิบแปดครับเลขเสียงท้ายเป็น เก้าแปดแปด
พี่น้องค่ะ
เก้าแปดแปดตามที่ขึ้นจอเด้อพี่น้องเด้อครับจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์ครับขอกดไลค์กดแชร์
เพิ่นไปอธิษฐานอยู่หน้าปู่อายตนะ
เอากายกาย
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน
เอาธูปอยู่ใน
แจ้งเตือนที่ข่าวสารต่างๆต่อไปก็จะได้เข้ามาหาพี่หาน้อง
เพิ่นบ่ให้ค่ะเพิ่นเลยมาให้
ครับกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องบ้านเฮาเก้าสี่
มาจุดเนาะจ้ะเนาะพอแต่เอามาจุด
ครับขอพี่น้องได้ติดตามช่องบ้านเฮาเก้าสี่ใน
เอา
เดียวกันกับ
เด้อช่องน้องใหม่ครับขอเป็นแรงใจครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
นาคเด้อค่ะเด้อ เอ้ยของปู่นาคเพิ่นปล่อยไปหก แปดเก้าค่ะแต่ว่าของ ทางคุณที่ตุ่มเพิ่นอธิษฐานนี่ก็คือแปดแปดเก้าเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เจ๊ตุ้มฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
ค่ะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นแล้วหกแปดเนาะค่ะที่
ไปจากทางช่องของ
ที่เพิ่นไปตามนั้นหกแปดค่ะ พี่น้องค่ะ ที่เพิ่นไปตาม
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้รวยขอให้รวยจ้า ปูแตงผ้าขาวให้ปูตั้งหาก
ค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะ คลิปนี้แอดกาเสขอลงห่านก่อนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิงมาชมนะคะ ยกมือสาธุอโรเดอร์ค่ะยามปูเฮาว่าสาธุก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามาเบิงอยู่ในช่องนี่ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเนาะค่ะ ของช่อง โอ้ แสบก้อนถูก ค่ะพี่น้องป้องไปสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิงในช่องสุพารวยเนาะค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคมานเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีโชคมีชัยเด้อพี่น้องป้องไปถือหวยรวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเฮงเฮงรวยรวยค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ